สวัสดีตอนที่สามมามี้หมวย
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
น้องธีสวัสดีค่ะแม่หมอสวัสดี
จ้า
วันนี้มาดูนะครับจะเป็นการสอน เพื่อเตรียมการให้ลูกเรียนหนังสือ ปีหน้าน้องธีอาจจะต้องเข้าโรงเรียนละ แม่หมวยก็เลยมาสอนนะครับ เพื่อให้ลูกรู้จักการหยิบจับ ใช้ปากกาใช้ดินสอ
จับอ่ะ
การเขียน
ไผสอนไผเนี่ยมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ก่อนมาเบิ่งนี่ก่อน จ๋ามานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนวันทูที่จังไดนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายแม่ก่อนถ่ายแม่ก่อนอีดาเสือเรียกใด อะไรมานี่มานี่เอ๊ะนั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆโอ้ยบ่ได้เอาเก้าโต๊ะญี่ปุ่นมา มานี่ อ่ะจับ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 จังสิอ่ะ นี่นี่จับจับอย่างนี้จับปากกาอย่างสิ อ่ะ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 นี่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 จังสิจังสิอ่ะปล่อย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 โอเคอ่ะ อ่ะอ่ะแม่แม่แม่ช่วยแม่ช่วยอ่ะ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 น้องที่ขีดเลขหนึ่งอ่ะ ขีดจากบนลงล่างจังสิโอเคอ่ะ อ่ะหนึ่งอู้เก่งจังเลยอ่ะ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  เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเก่งมาก อันนี้เริ่มจากอะไรง่ายๆที่เป็นเส้นตรง
เก่งมาก จ้าจากบนลงล่างเนี่ยอีหลาเห็นเห็นลูกศรบ่นี่นี่ลูกศรเนี่ยมันขีดลงจังสิ ว่าเป็นยังว่าเป็นยังอ่ะอ่ะอ่ะแม่พาเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวแม่พาไปล่างเดี๋ยวแม่พาไปล่าง อาจ้า ว่าเป็นหยังอันนี้เป็นดินสอดินสอสำหรับเด็ก
ไม่เป็นไรลูก เขียนไปก่อน
ว่าเป็นหยังจ้ะ
เปื้อนเหรอ เปื้อนเดี๋ยวค่อยค่อยล้างลูก
อันนี้นี่อันนี้อันนี้เป็นปากกาสำหรับเด็กลบออกได้ ว่าเป็นหยังโอเค
เราก็จะชวนลูกคุยไปด้วยนะครับเพิ่มทักษะในการโต้ตอบ
อ่ะ อ่ะค่อยๆค่อยๆเขียนนะค่อยๆเขียนว้าวเก่งอ่ะน้องน้องที่น้องเฮ็ดเองบ่ อ่ะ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 ค่อยๆนี่นี่นี่เอาเส้นนี่เอาเส้นนี่เบอร์นี่เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆอืออู้เก่งเก่งเก่ง อ่ะเลขหนึ่งอันนี้
อืม กดจับ
อันนี้อ่ะ เอาคือว่าสิเฮ็ดเองอันนี้อ่ะอันนี้ลองลองลองเฮ็ดเองอ่ะ ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดอ่ะ อ๋ออันนี้ให้แม่เฮ็ดบ่อ่ะเอาสิเอาแท่งน้อยหรือของเจ้าของติ อ๋ออีหล่าสิระบายสี เจ้าของเฮ็ดพังอันนี้เจ้าของเฮ็ดพังไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของเฮ็ดพังอันเดี๋ยวแม่สอนให้อ่ะเอาแท่งอื่นเอาแท่งนี้เบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง ว้าวอ่ะแม่แม่สอนจับจังไดจับจังได อันนี้อันนี้อ่ะจับจังสิมานี่ อันนี้มันพังแล้วน้องที่เฮ็ดพังแล้ว เดี๋ยวแม่ซ้อมให้อ่ะอ่ะจับอันนี้ก่อนอ่ะอ่ะ อันนี้แท่งน้อยอ่ะสิบอ่ะอ่ะขีดลงขีดลง โอ้ เอาเก่ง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 โอ้โอ้แม่บ่ได้บ่ว้าวเอาพอก่อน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 มันเลยเสร็จแล้วค่อยๆใจเย็นๆ กลับกลับกลับ
มันจะเริ่มยากขึ้น เลขสองเป็นเลขโค้ง
อ่ะอ่ะ เอาเอา
น้องธีต้องเขียนตามสิลูก
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาแม่พาเฮ็ดแม่พาเฮ็ด
เขียนตามเส้น
มาเบิ้ง เอาเขาสิระบายสีเขาบ่เขียนเหรอ อ่ะอีหลาสิวาดรูปเป็ดบ่ บอก
เป็ด
เป็ดเป็ดร้อยจังไหนบัดเนี่ย มาเบิ่งมาเบิ่งมานี่มานี่นะ มานี่มาเบิ่งแม่พาเฮ็ด
สุดไอบินสวย
นั่นเบบี้สวยอันเนี้ย มันพอสวยเดี๋ยวมันเปื้อนน่ะ หนาวสิเฮ็ดจังไดต่อบัดเนี่ย น่ะ เดี๋ยวไอ้ที่นอนก็สิเป็นห้อยได้อบัดเนี่ย เอาไหมเอาเอา กระบอกอยู่ใส่ฝามันอยู่ใส่ไปฝามาปิดแล้ว บ่แม่นฝาอันน้อยอยู่ใส่ ของที่นางทับบ่ มาเบิ่งเจ้าของนางทับบ่นี่โอ้ยไปใส่แล้วอ่ะอ่ะนี่อ่ะเขียนเขียนแล้วลบก่อนลบก่อนก็ได้อ่ะ อ่ะลบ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 อ่ะอ่ะลบให้แม่เบิ่งดู อันนี้อ่ะลบอ่ะเอออ่ะไปอ่ะลบลบเอาอ่าลบเอาค่อยๆเฮ็ดนะ
อืม
ค่อยๆเฮ็ดโอเคอ่ะค่อยๆเฮ็ดได้อ่ะ
อันนี้เป็นหนังสือปากกาเฉพาะของสำหรับ
อ่าเก่งเก่งเก่ง
เด็กเล็กนะครับ
อ่ะลบลบลบอ่ะ
คล้ายๆดินสอเขียนแล้วลบออกได้
อันนี้ตรงนี้ว้าย <laughs> แม่นเจ้าของบ่ <laughs> แม่นเจ้าของกลมหรือแม่นอันนี้ตรงนี้ด้วย อ่ะอ่ะค่อยๆนี่นี่ยังบ่หมดเลยนี่ โอเคอ่ะ อ่ะ ลบออกบ่ อ่ะให้แม่ช่วยบ่อ่ะ ช่วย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 กันช่วยกันอ่ะอ่ะจะขอเขียนเองได้ป่ะเนี่ย มานี่อ่ะ
เบาๆลูกใจเย็นใจเย็น
อันนี้มานี่อันนี้อ่ะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดนะเอาไม่มาเนี่ยจะขอเฮ็ดเองเด้ เริ่มหนึ่งสองสามอ่ะอึ๊บ
โอ้โหเก่งมาก
อ่ะเก่งอ่ะอึ๊บอ่ะเย่อ่ะ นายคนละอันอันนี้ล่ะเขียนให้มันแล้วก็จังลบแหม จ้าจ้าอันนี้อ่ะ อ่ะเนี่ย อีหล่าขีดขีดให้มันยาวคือจังดินสอมันนี่เขาเฮ็ดไว้ให้เบิ่งเนี่ย นี่นี่นี่ขีดมองนี่ขีดมองนี่ขีดได้บ่อ่ะลอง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 เนาะ
มาไม่กลัวไอ
แม่แม่สอนจับจังไหนจับปากกาจังไหน จับแบบนี้บ่ได้มันสิเจ็บมือย่ามกด
นี่
เนี่ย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 จะจับแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเอาแท่งนี่จับแบบแม่นี่ เบิ่งนี่นี่แม่สอนนี่แม่ให้จังสิแม่โอเคเฮ้เห็นว่าน่ะเขียนง่ายบ่ เนี่ยเนี่ย
ไม่ชอบชอบ
ไม่ชอบอ่ะ โอเคอ่ะอ่ะไม่ชอบก็ลบ เปลี่ยนรูปใหม่บ่เปลี่ยนรูปใหม่บ่แม่เปลี่ยนใหม่
นี่
อ่ะแล้วอีหลาเฮ็ดเปื้อนมาเบิ่งมาเบิ่ง ได้ก็เบิ่งนี่ใช่มานี่มานี่เอารูปใดเอารูปใดมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ ว้าวว้าว ว้าวมีต้นไม้น้ำ
โอ้
ว้าวมีต้นไม้มาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเอาขาออกเอาขาออกเอาขาออกนี่นี่นี่ ต้นไม้นี่นี่มีแอปเปิลนะ มีแอปเปิลอ่ะค่อยๆค่อยๆเอาเปลี่ยนสมุดระบายสีแล้วบ่ อันนี้ อันนี้ต้นมะพร้าว
I just go.
อันนี้ต้นมะพร้าว
To I.
เอาเอาอันนี้อีหยังนี่จรวด
The bed.
อันนี้บ้าน เอ้าน้องที่หัวจรวดบ้านน้ำบ่
What?
บ้านเอาเอาเอาค่อยๆเขียนแหมเขาเฮ็ดเส้นเนี่ยน้องที่ก็เขียนตามเส้นค่อยๆขีดตามเส้นเบิ่ง
Oh, oh.
เป็นจังไดเฮ็ดได้บ่เอาเอาเอาคันลบติบัดเนี่ยเอาอันแยกก็ได้เอาอันแยกก็ได้เอา
ในระหว่างสอนก็จะมีการชวน
Mommy.
ลูกพูดไปด้วยซึ่งแม่หมวยก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
นี่นี่ มานี่มานี่มานี่ แน่แน่แน่เฮ็ดบ่เนี่ยน้องที่เฮ็ดเปื้อน
เพื่อให้ลูกพูดได้หลายภาษา เพราะพ่อพูดภาษากลาง
นี่นี่เอาลบลบลบก่อนลบก่อนลบก่อนเด้อเดี๋ยวมันเปื้อนเนี่ยน้องที่เฮ็ดเปื้อนอ่ะเห็นบ่นี่นี่ลบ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 เนี่ยอันนี้แม่แม่ซอยนี่นี่น้องที่ต้องเฮ็ดแบบนี้เนี่ยขีดตามเส้นนี่ขีดมานี่นี่เส้นตรงเนี่ย
Oh, okay.
เนี่ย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 ไปดูตามเขาเนี่ยเห็นบ่ว้าวนี่นี่นี่เฮ็ดคนละอันมามาเบิงมาเบิงว้าวอุ้ยน้องที่คือเก่งแท้วันแม่แม่ท่านได้แล้วอยู่น้องที่สิแล้วแล้วไหมดูดูดูโอ้เห็นบ่เห็นบ่โอ้ป้าดน้อยๆคือเก่งแท้ป้าดอุ้ยน้องที่เสียงคนแม่อีกนี่ของแม่ว้าว
Fly. Fly.
อันนี้ไฟไหนอันนี้ไฟ
Coco.
เบอร์เกอร์นี่เบอร์เกอร์อันนี้ขนมปัง
Yeah.
เค้กอันไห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 นเค้กเค้ก
Yeah.
เค้กอยากกินบ่
People.
กินมะ
Baby, one, two,
อันนี้บอลลูนอันนี้เรียกหยังเอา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 
three. กินกินในนี่น่ะ
อันนี้นี่โดนัท
เยอะเลยย่า
นี่ดอกไม้
เนี่ย
อ๋อ flower โอ้สิเต้นอ่ะสิเต้นอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยเห็ดมืออย่างทีโอเคอุ้ยเก่งแท้อุ้ยจำได้แล้วระวังระวังโอ้ยเอาเข้าให้บวกเลขอีหลายเฮ็ดวงกลมบ่อ่ะเฮ็ดนี่เฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดอันนี้นะอ่ะเบิ่งอ่ะใส่อ่ะอ่ะใส่กล้ามเนื้อมัดเล็กมาเบิ่งสิได้เขียนหนังสือเป็นไวๆอันนี้ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดอ่ะโอ้ยอันนี้นี่เฮ็ดตัวนี้ก็ได้เฮ็ดตัวนี้ก็ได้อ่ะอึ๊บอ่ะตาเอาตาได้จักตาแล้วนี่นิดท้องตาโอเคอันนี้ตาดำตาดำว้าวอันนี้อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
นี่ก็เข้าช่วงท้ายนะครับ ก็วันนี้เป็นตัวอย่าง
ตาหนึ่งตาหนึ่ง
ระหว่างมามี้หมวยกับน้องธี
จ้า อันนี้อันนี้โดนัทนี่มามามาเฮ็ดกลมๆโอ้
แม่หัดสอนลูกหัดเรียน
อันนี้ปิดลูกเอา
ปีหน้า
ใจเย็น
นั่นน่ะ ไอ
สวยอายอายอ่ะสวยเล่นมือหนูเปื่อนนะน่ะ เรียนสิเดี๋ยวหนูต้องล้างมือนะ อันนี้อ่ะลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปิดฝาไว้ให้
ไม่ไม่ปีตู้
อันไหนหนูจะเอาอันไหนลูก
น้ำ
น้ำ โอ้ยบ้านรอด อันนี้ อันนี้
เหมือนน้องทีจะติดใจแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง ลา ทุกครอบครัวไปก่อน
อ่ะ ได้บ่
เอาแม่หมวยพาน้องที
ตีจ๋าบ๊ายบายบ๊ายบายตีจ๋า
bye bye ทีจ๋าสวัสดีค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องที่ไปฝึกเล่นใหม่ก่อนจ้า
จ้า เราพบกันใหม่ครับ
นะ บ๊ายบายจ้า